มาเที่ยวนครธมกัน นี่เป็นประตูด้านใต้นะครับ นี่เป็นประตูทางด้านใต้ของ นครธมนะครับ อาณาจักรสำคัญ ของเขมรครับ ดูสิครับ นี่เป็นครุฑ ยุดนาคหรือไงเนี่ยนะครับ นะมีนาคแล้วก็มี ครุฑ ยุดนาคอยู่นะก็คือจับหางนาคเอาไว้อย่างนี้ครับ ดูคูเมืองเขาสิครับโอ้โหกว้างใหญ่มากเลย ถ้าเทียบกับคลองผดุงกรุงเกษมของเรานี่เล็กไปถนัดตาเลยครับ บางหน้ายังดูสมบูรณ์มากเลยครับ ไม่รู้ทำขึ้นมาใหม่หรือเปล่าอันนี้โดนสกัดไปแล้ว น่าเสียดายนะครับสร้างใน สมัยคริสตศตวรรษที่ 12 นะครับ ประมาณ800กว่าปีที่แล้ว สวยดีไหมครับ สร้างโดยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะครับ เมื่อกี้เราเห็นใช่ไหมครับด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้เนี่ยครับแต่ละด้าน ยาว3 กิโลเมตรครับก็เลยทำให้เมืองนี้นี่มีขนาด9 ตารางกิโลเมตร เห็นพระเศียรข้างบนไหมครับ เพราะว่าเป็นของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7หรือว่าอาจจะเป็นของพระอวโลกิเตศวรนะเป็นพระโพธิสัตว์ อาจจะ รวมกันไปเนี่ยนะครับ มาดูหน้ากันชัดๆครับนี่ คือพระพักตร์นะครับ มาเรามาเดินเข้าประตู ด้านทิศใต้กันนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ยโอ้โหนี่ครับสภาพเป็นอย่างนี้ นี่คือประตูด้านทิศใต้นะครับ ออกมาแล้วครับ นครธมเนี่ยครับรุ่งเรืองอยู่ประมาณสัก500 ปี แล้วก็ถูก พระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยาของกรุงศรีอยุธยา ตีแตกไปครับตอนหลัง ราชธานีของเขมรก็เลยย้ายไปอยู่ที่กรุงพนมเปญครับ อันหนึ่ง นครวัดนะครับมีมาก่อนนครธม นี่เป็นราชธานีภายหลังนะครับนครธม แล้วก็สุดท้ายก็ย้ายไปพนมเปญ นี่ประตูด้านทิศตะวันออกนะครับ นี่คือประตูด้านทิศตะวันออกครับ สวยมาก